จริง
จะหยอดออมสินครับวันนี้เปล่า เหรียญโปรยทาน อ่ะ หยอด
ดีนี้
เปล่าแกะว่าเป็นดิ อ่ะ หยอด
เอา
หยอดแม่แกะให้แล้ว
ดีนี้
เป็นแล้วอันนี้เป็นแล้วอันนี้เป็นขยะละอันนี้ นะ ยัด
ยัด
ยัดหลายๆเอาไปซื้อนม เอาซะ
ตรง
ก็ได้มาก็มาหยอดอย่างนี้เด้อครับ เงินเหลือจากไปโรงเรียนมาที่เปาไม่ซื้อนม ก็มาหยอด โอ้นี่ได้3 เหรียญเลย
บัด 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 ปัน
โอ้ได้เยอะเลยเว้ยเปล่า10 เหรียญ20 เหรียญประมาณ นี้นี่อีกนี่เยอะสองดอกนี่ครับ แกะยากเปล่านี่ <laughs> เราแกะเป็นไหมลองแกะไหม แกะไม่เป็นหรอ โอ้ดอกใหญ่ มี2 บาทอ่ะใส่ นี่ดอกใหญ่มีกี่บาทเนาะ ใส่แม่เนี่ย3 เหรียญเนี่ย อันนี้คือแกะยากแล้วครับ พันดีแท้ มีเหรียญเดียวดอกนี้ อ่ะ <laughs> หมดแล้ว หยอด หยอดไว้แล้วก็ตบมือด้วย สำเร็จแล้ว
เย็น โอ้ย
อันนี้เป็นขยะละ อันนี้เอาไปทิ้ง
เออ
ไปทิ้งขยะด้วย ไป มาสองรอบก็ได้ ไป ไปรอบแรกก่อนไป หอบเหรอ ไปทิ้งขยะ พอ เดี๋ยวค่อยมาเอาอีก เอาไปไม่หมดหรอก มือน้อย ไป ทิ้งขยะเด้อ น่ะ ไปทิ้ง หมดแล้ว <laughs> เนี่ย เหรียญหนึ่ง เปาลืมหยอด <laughs> เอาไหม เอ๊ะ แกล้ง เอาแล้ว เขย่าดิ มีเยอะไหม ลองเขย่าให้ดู โอ้โห มีเยอะเลย
นี่ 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 นี่
ดีใจไหมเนี่ย ดีใจไหม
ใจ โอ้